ทุกคนจำระบบ TraffyFondue ที่ผู้ว่าชัชชาติใช้แก้ปัญหาเมืองได้ไหมครับ วันนี้เขาอัปเดตระบบเพิ่มเติมใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยแก้ปัญหาด้วยใช้อะไรบ้าง วันนี้ตาเล่าให้ฟังครับ ปัจจุบันครับมีระบบสรุปสาระสำคัญให้เจ้าหน้าที่เช่นเรื่องที่ประชาชนพิมพ์มาเนี่ยหัวข้อสำคัญประเด็นหลักคืออะไรในไม่กี่คำ ส่วนที่สองครับคือการใช้ เอ ไอ แยกปัญหาว่าหมวดหมู่ต่างๆ ที่ประชาชนร้องเรียนมาอยู่หมวดไหนครับ ส่วนที่สามครับคือตรวจสอบคำหยาบและเสนอข้อความที่สุภาพเพราะบางครั้งเราอาจจะกำลังหัวร้อนอยู่แล้วเผลอใช้อารมณ์โดยไม่รู้ตัว เอ ไอ ก็มาช่วยเบรกเรา แล้วแนะนำคำที่สุภาพให้ และฝั่งเจ้าหน้าที่เองที่ตอบห้วนๆ เอ ไอ ก็จะแนะนำคำที่สุภาพมากขึ้นด้วย เพราะบางครั้งเจ้าหน้าที่เองก็อาจจะกำลังง่วนอยู่กับงาน ซึ่งอันนี้เป็นแค่ สาม ส่วนจาก เก้า ส่วนที่ผู้พัฒนาวางแผนไว้ครับ ส่วนที่เหลืออย่างระบบช่วยลำดับความสำคัญ ระบบแนะแนวทางแก้ปัญหา และระบบตรวจเรื่องซ้ำจะตามมาภายในปลายปีนี้ไปจนถึงต้นปีหน้า